สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรัก สิบห้า วันครึ่งเดือนหลัง คือกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีมีนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาดูปูอยากให้มีสติและวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนนำไปตัดสินใจอะไร เพราะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ปูขอเริ่มต้นที่คนมีคู่ก่อนนะคะ คนมีคู่ในที่นี้หมายถึงคนที่มีคู่กรณีในทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักคนคุย เออสามีภรรยา หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนคุยกันมานานรู้จักกันมานานนะคะ ประมาณนี้เนาะคนที่มีคู่กรณี สำหรับเดือนกรกฎาคมเนี่ยปูมองว่ามันเป็นลักษณะของการที่เรารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ มันเกิดขึ้นจากการที่ว่าเขาเองไม่ค่อยเอาใจใส่เราสักเท่าไหร่เนาะมันมันทำให้เกิดความเหงา และหลายคนนะคะอยู่กันมานานเนี่ยมันก็มีความเบื่อหน่ายกันเกิดขึ้นแหละ แล้วก็เป็นภาวะของอยากที่จะ เขาเรียกว่าอยากที่ ปลูกความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันดีขึ้นน่ะ แต่ว่า คุณไม่มองว่า คุณเบื่อคุณ มันมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาด้วยนะ ซึ่งปูก็มองว่าก็อาจจะเป็นตัวเราเองนี่แหละที่มี <laughs> ใช่ปูมองว่าก็เป็นตัวเราเองนี่แหละที่มี หรือเราคิดอยากจะมีก็ได้ เพราะว่าคนที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ค่อยตอบสนองเรานะคะ ในเรื่องของความต้องการ เรื่องของความอบอุ่น เรื่องของการดูแลเอาใจใส่ มันทำให้เราอยากมีตัวเลือกอื่นเข้ามานะคะ ไพ่รักสามเศร้าเข้ามาค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นไพ่ของการที่ว่า เราเองก็ยังอยากที่จะประคองความรักกับเขาเนี่ยต่อไปแหละ แต่ในอีกใจนึงเราก็ยังอยากที่จะเออมี มีใครสักคนที่รักเราดูแลเรา เทคแคร์เราหรือเข้าใจเราบ้าง ไม่ใช่เราที่เป็นฝ่าย พยายามอยู่ข้างเดียวค่ะ อืม นะคะ ไพ่มันออกมาทำนองนี้เนาะ มันก็เลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกถึงถึงการสองจิตสองใจว่ามันมันจะต้องไปทางไหนดี ใจนึงก็อยากเลิก แต่ใจนึงก็อยากไปต่อ หรือบางคนมันเลิกไม่ได้ เพราะมันแต่งงานกันไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ ไม่ได้อยากที่จะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างพูดยากแหละเพราะว่ามันหมิ่นเหม่นิดนึงเนาะเพราะว่าคู่ไหนที่แต่งงานกันมาแล้วเนี่ยปูคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาเรื่องของเพศสัมพันธ์เข้ามาด้วยนะอาจหลายๆคนอาจจะไม่ได้นอนด้วยกันแล้วนะคะหรือว่าเขาไม่สามารถตอบสนองเราในเรื่องนี้สำหรับคนที่คุยๆกันอยู่เนี่ยปูก็รู้สึกว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้จริงจังกับเราหรอกเขาก็มีมือที่สองที่สามมีตัวเลือกอื่นๆอยู่นะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมเธอทำได้ฉันก็ทำได้หรือการที่รู้สึกมันไม่เติมเต็ม ประมาณนี้ค่ะก็กับเขาแล้วมันก็ยังมีความเหงาอยู่ถ้าถามว่าครึ่งเดือนหลังของกรกฎาคมเนี่ยสถานการณ์มันจะดีขึ้นไหมปูบอกเลยว่าไม่นะคะมันก็ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปอยู่มันไม่ได้เกิดความอบอุ่นใจหรือว่าเขาจะปรับตัวอะไรเข้าหาเรา มันก็ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปอะค่ะหลายคนน่าจะดีลกับคนที่เขาเจ้าชู้นะคะหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยรักษาสัญญาดีแต่พูดนะคะไม่ยอมปรับปรุงตัว หลายๆคนก็ อาจจะเจอผู้หญิงที่ มีเสน่ห์เอาอกเอาใจเก่งแต่เขาไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะซึ่งถามว่าเรารู้ไหมปูว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ใน status อะไรเนี่ยคุณรู้หมดนะแต่ว่าคุณก็ตัดสินใจไม่ได้ว่า ว่าคุณจะทำยังไงต่อไปไม่กล้าเลิกเพราะหนึ่งยังรักเขาอยู่ กับสองมันเลิกกันไม่ได้นะคะกับสามคุณก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันไปถ้าเลิกกันแล้วไปคบกับอีกคนนึงมันจะดีหรือเปล่า นะคะมันก็เลยเป็นภาวะของการที่ อยู่ใน เขาเรียกว่าก้ำกลืนหรอหรือว่าความแบบ วุ่นวายสับสนอะไรประมาณนี้อยู่อะค่ะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นไวเวอร์ซ่าเนาะซึ่งถ้าเขาไม่ได้เป็นมือที่สามก็เป็นเราเนี่ยแหละค่ะเหตุการณ์มันก็ต้องเกิดขึ้นกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ปูมองว่าคุณเองก็อยากที่จะพยายามที่จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองด้วยหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยทำให้มันดีขึ้นอยากให้ความเป็นครอบครัวอยากให้ความเป็นคู่รักให้มัน เออมั่นคงกว่านี้ความสัมพันธ์มันแข็งแกร่งมั่นคงกว่านี้แต่มันเหมือนกับจูนกันไปก็ไม่ติดนะคะคุยกันก็คุยกันคนละเรื่องตัวเขาเองก็ยังแบบ ไม่ได้ใจดีไม่ได้นึกถึงเรามากนักอะค่ะเขาจะเรียกว่าอะไรดีเขาก็หมางเมินเราอะเขาก็ไม่ได้เอาใจใส่เรานะคะความสัมพันธ์มันก็เลยไม่ได้ถูกพัฒนาหรือว่าไม่ได้ถูกทำให้ดีขึ้นนะคะ แต่ทีเนี้ยทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีไพ่ของการเลิกรากันนะมันก็ยังอยู่กันแบบ เหงาๆอยู่กันแบบเจ็บปวดอยู่กันแบบไม่มั่นคงกันอย่างนี้แหละ เนาะหลายๆคนก็อาจจะมีมือที่สองมือที่สามแล้วแต่ว่าหลายๆคนก็แค่คิดกำลังจะมีหรือหลายคนก็มีใครเข้ามาเป็นตัวเลือกแล้วนะคะแต่ว่าเราแค่คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะ ลองเล่นดีไหม หรือว่าเราจะหยุดอยู่แค่นี้แล้วก็ เข้ามาแก้ปัญหาในชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ ปูก็มองว่าในในในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณยังอยู่ในช่วงของการลังเลของการหาคำตอบอยู่เนาะว่าจะไปในแนวทางไหนนะคะ ไพ่ Oracle ออกมาได้ Give your relationship a chance นะคะ ก็หมายความว่า ตามตัวนะคะ ก็ลองให้โอกาสคนเก่าๆของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองให้โอกาสของความรักดู บางทีก็ เราอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจไปเองก็ได้ คนของเราเขาอาจจะไม่ได้เออทำอะไรที่มันเลวร้าย หรือเขาอาจจะแบบ มีข้อดีมากกว่าข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เราลองเปิดตาดูนะคะ เปิดใจดูเนาะ อืม แล้วลองให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ได้ soulmate ขึ้นมา มีหน้าล่ะ soulmate นะคะ เป็นไพ่ของการที่ เป็นเนื้อคู่ คุณถึงมีความรู้สึกตัดกันไม่ขาด ต่อให้เบื่อกันยังไง มันก็ยังเป็นความ อนอัวกันอยู่อย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจคำว่าอนอัวไหม <laughs> นะคะ มันก็เป็นลักษณะของการที่แบบคุณก็ยัง ดึงดันยัง อะไรอาวรณ์กันอยู่อย่างเงี้ย มันก็ยังอีลุงตุงนางกันอยู่นะคะ คือมันก็ไม่สามารถที่จะตัดตัดขาดหรือตัดสินใจไปทางใดทางหนึ่งได้เนาะ ไพ่ soulmate มันก็เลยขึ้นมานะคะ ว่ามันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันคู่สร้างคู่สม คู่เวรคู่กรรมกันประมาณนี้แหละ มันก็ต้องประคับประคองกันไปนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดได้ไพ่ฮันนีมูนนะคะ ปูว่าบางทีมันก็อาจจะ ลองเดินทางไปท่องเที่ยวดูไหม ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูไหม หรือว่า เออลอง ไปหาสถานที่แปลกใหม่นอนผิดที่ผิดทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูมั่งมันก็อาจจะทำให้เออบรรยากาศในความรักเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ เพราะอย่างบางทีในตอนนี้เนี่ยหลายคนคบกันมานาน หลายคนแบบ คุยกันมานานละมันยังไม่ชัดเจนสักที เราลองไปเปลี่ยนบรรยากาศ อะไรให้มันแบบตื่นเต้นเร้าใจ มันก็อาจจะช่วยกระตุ้นความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นได้ สำหรับคนมีคู่นะคะ ปูก็สรุปสั้นๆว่าอย่าตามใจตัวเองมากนักละกันนะคะ ถ้าเรายังรักเขาอยู่และยังอยากรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ ก็อยากให้ หักห้ามจิตใจตัวเองไว้บ้างนะคะ แล้วก็ ให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อืม ปูก็ไม่ได้รับปากหรอกว่าเดือนหน้าเขาจะดีขึ้นไหม หรือหลังจากนี้มันจะเป็นยังไง แต่ว่าในเดือนนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่าคุณยัง อีลุงตุงนางยังสับสนอลหม่านในในความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ มือที่สอง มือที่สาม มือที่สี่ มือที่ห้า ตัวเราฝั่งเราฝั่งเขาเนี่ยมันวุ่นวายเต็มไปหมดเนาะ อืม นะคะ ก็สรุปสั้นๆแล้วกันว่าหักห้ามใจตัวเองไว้ แล้วก็ ถ้ายังไม่อยากเลิกกับเขาก็ให้นึกถึงความดีของเขาเยอะๆแล้วกันค่ะ มาที่คนโสดนะคะ คนโสดเป็นดวงที่มีเสน่ห์นะคะ ปูบอกเลยนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่ว่า ด้วยความใจดีความใจกว้างของเราเนี่ย มันก็เลยทำให้มีคนที่เขาเข้ามาเอาเปรียบเราค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้แหละหนึ่งเห็นชัดๆนะคะ เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่เออสร้างภาพเก่ง เอาใจเก่งนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยจริงใจสักเท่าไหร่ มันเลยทำให้คุณรู้สึกถึงการที่ไม่ค่อยอยากจะ เออ ไม่ค่อยเชื่อใจใคร อ่า พูดง่ายๆก็ยังมีความกลัว มีความไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์อะไรกับใครนะคะ แต่มันก็มีนะ ในเดือนนี้มันน่าจะมีใครสักคนหนึ่งนี่แหละ เข้ามาทำความรู้จักกับคุณ แต่การเข้ามาหาเนี่ย มันมีเจตนาบางอย่างแอบแฝงอยู่นะคะ ชัดเจนมากนะคะ เรื่องเซ็ก ระวังเรื่องการโกหก ระวังการที่เราจะไปเป็นมือที่สอง มือที่สาม โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ อืม คุณค่อนข้างแพ้คน ปากหวาน แพ้คนใจดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมก็ยังมองว่าคุณก็เป็นคนฉลาดนะ มันก็เลยทำให้คุณยังรู้ทันเขาอยู่ แล้วก็อยู่ในช่วงของการที่ ตัดสินใจว่า เอ๊ะ เราจะลองเล่นเกมนี้ดูไหม หรือว่าเราจะ สนุกกับมันไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยเลิก หรือว่าคุณจะแบบปิดประตูใส่หน้าเขาเลย มันก็อยู่ในช่วงของการที่ตัดสินใจเหมือนกันนะคะ คือมันสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ เอ้ย ขอโทษค่ะ สำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ปูมองว่ามันจะเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์ มากกว่าเหตุผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือคนโสดก็ตามนะคะ มันเป็นภาวะของการที่แบบว่าเราไม่ค่อย เออ อยากใช้เหตุผลอะไรมากนัก เพราะมันเหนื่อยไง ก่อนหน้านี้เหนื่อยเนาะ อืม มันเหนื่อยมานานแล้ว เราก็เลยอยากปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอารมณ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับคนโสดนะ แต่ปูว่ามองว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังได้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้มีสติเยอะๆนะคะ ไพ่ Oracle ขึ้นมานะคะ ได้ไพ่ Pay attention to the red flag นะคะ ลองเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองดูเนาะ ว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขามีความ จริงใจแค่ไหนนะคะ ซึ่งอย่างที่ปู ก็เอ่ยไปแล้วอะว่ามัน คนที่เข้ามาเขายังไม่ค่อย จริงใจสักเท่าไหร่นะคะ เขาเข้ามาหวังผลประโยชน์บางอย่าง New Love นะคะ เข้ามาแน่นอนนะคะ เข้ามาทำให้เรารู้สึกตัวลอย มีคุณค่า มีความรัก เป็นความโรแมนติก คนนี้เป็นคนพูดเก่งนะ ปูบอกเลย อืม เป็นคนพูดเก่ง แต่งตัวดี แต่งตัวแพงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอาอกเอาใจ พ่อปุ่นทุ่ม แต่ถามเรื่องความจริงใจเนี่ย ในเดือนนี้ปูยังมองไม่เห็นนะว่าเขาจะมีความจริงใจแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ดูกันไปนานๆก่อนเนาะ แล้วก็ได้ไพ่ Deception โอ้โห <laughs> นะคะ มันก็เป็นไพ่ของการที่ตอกย้ำแหละว่าสำหรับชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้ยังไม่เหมาะที่จะมีความรักที่จริงจังนะคะ เพราะคนที่เข้ามาเนี่ยเขายังสวมหน้ากากอยู่ เขายังสร้างภาพอยู่ ให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองนะคะ แล้วก็มีสติเยอะๆ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณ control ได้ปูก็ไม่ห้ามนะคะ เพราะว่าปูมองว่ามันจะเป็นแค่เกมความรักเกมหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ใช่เป็นความรักที่มันจริงจังนะคะ ที่จะสานต่อไปในอนาคตมันน่าจะเป็นแค่ความสนุกชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีมีนก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ